สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์นะคะ วันนี้ นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะ นักเรียน เราเรียนเรื่องนักเรียนเตรียมหนังสือก่อนนะคะ หนังสือที่นักเรียนใช้ประกอบการเรียนนะคะ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้นะคะ เราเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะ นักเรียน โจทย์ปัญหามี2ส่วนนะคะ ถึงจะเป็นการบวกหรือการลบก็ตามนะคะ นักเรียนจะมีอยู่2ส่วน คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้และส่วนที่โจทย์ถาม อย่าลืมนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามจะเป็นส่วนที่เรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบนะคะ เราไปดูนะคะว่าถ้าเราเจอในส่วนที่โจทย์ถาม ถามว่าอะไรถึงจะเป็นการบวกนะคะ นักเรียน ถ้าเป็นการบวกนะคะ เราไปดูนะคะ สัญลักษณ์ที่เขียนด้วยการบวกนะคะ นักเรียนที่เขียนด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะเจอคำว่า ทั้งหมดนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามเราเจอคำว่าทั้งหมด เราประโยคสัญลักษณ์เราจะเป็นบวกนะคะ นักเรียน เจอคำว่าเดิม เจอคำว่ารวมนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยการบวกนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นการลบนะคะ นักเรียน การลบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้จะเป็นการลบก็ต่อเมื่อเราเจอคำว่าต้องหาเพิ่ม ต้องหาเพิ่มเท่าไหร่จึงจะครบตามที่ต้องการ ประโยคสัญลักษณ์จะเป็นลบนะคะ นักเรียน เจอคำว่าเหลือนะคะ เหลือเท่าไหร่จะเป็นการลบนะคะ เจอคำว่ามากกว่า เจอคำว่าน้อยกว่านะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้เราจะเขียนด้วยการลบนะคะ นักเรียน เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะฝึกการ เรียนโจทย์ปัญหาเป็นการแสดงวิธีทำ แสดงวิธีทำก็คือเขียนรายละเอียดต่างๆลงไปให้หมดเลยนะคะ นักเรียนไม่ได้เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะ แต่จะเป็นการเขียนทั้งหมดนะคะ เป็นการอธิบายนะคะ นักเรียน ทุกครั้งถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเราจะต้องเขียน ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะนักเรียนเราไปดูมีนกมาเกาะสายไฟ8ตัวบินมาเพิ่มอีก6ตัวรวมเป็นนกกี่ตัวนะคะประโยคสัญลักษณ์นี้ในส่วนที่โจทย์ถามมีคำว่ารวม ประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นบวกนะคะนักเรียน เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะเราค่อยแสดงวิธีทำ ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ว่า8บวก6เท่ากับสี่เหลี่ยมเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะต่อไปไปแสดงวิธีทำนะคะแสดงวิธีทำนักเรียนต้องเขียน ประโยคให้มาให้ครบนะคะมีนกบินมาเกาะสายไฟ เว้นวรรคหน่อยนะคะนักเรียน8แล้วก็ตัวนะคะนกมีหน่วยเป็นตัวนะคะนักเรียน บินมาเกาะเพิ่มอีก6ตัวนะคะเขียนตัวเลขให้ตรงกันนะคะรวม
อะไรครับสวัสดีครับ
เป็นการ
เอารอโหลดได้นี่เว้าเลยได้นี่
บวกนะคะนักเรียนเราเจอคำว่ารวมนะคะ
เว้าเรียบร้อยรอโหลด
บวกนะคะต่อไปเราไปหาคำตอบนะคะนักเรียนรวมเป็นนกนะคะ การบวกคือการรวมนะคะ เอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา6นิ้ว8แล้ว9 10 11 12 13 14เราได้คำตอบ14นะคะเราก็ตอบว่ารวมเป็นนก14ตัวนะคะนักเรียนต่อไปนะคะตอบนะคะทุกครั้งโจทย์ปัญหาต้องมีตอบตอบเป็นเลขไทยค่ะตอบเป็นนก14ตัวนะคะนักเรียน ไปฝึกอีกนะคะ ไปฝึกอีก นักเรียนนั่งอยู่ในห้องเรียน11คนลุกเดินออกจากห้อง4คนเหลือนักเรียนในห้องกี่คนนักเรียนเจอคำว่าเหลือนะคะเหลือนี้ประโยคสัญลักษณ์จะเป็นลบนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ11ลบ4เท่ากับสี่เหลี่ยมเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะวันนี้เราแสดงวิธีทำนักเรียนก็ เขียนประโยคลงมาเลยนะคะนักเรียนนั่งอยู่ในห้องเรียน11คน ลุกเดินออกจากห้องเรียน4คนนะคะเวลานักเรียน แสดงวิธีทำนะคะเขียนตัวเลขให้ตรงกันและเขียนให้ตรงหลักนะคะนักเรียนหลักหน่วยตรงหลักหน่วย ลบ ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบ ต่อไป เราหาคำตอบนะคะนักเรียน11ลบ4หลักหน่วยลบหลักหน่วยหลัก10เราไม่มีนะคะ11ลบ4นะคะเราหาคำตอบโดยการนับ4ถึง11นะคะนับตัวตั้งนับตัวลบถึงตัวตั้งนะคะนักเรียนเราใช้วิธีนับตัวลบถึงตัวตั้งนะคะโดยการนับ4ถึง11นะคะ4ถึง11นักเรียน นับต่อจาก 4 ให้ถึง 11 นะคะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 แล้วนับจำนวนครั้งที่เรานับค่ะ จะเห็นว่านับไป 7 ครั้งคำตอบคือ 7 นะคะ นักเรียนตอบ เหลือนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องนะคะ 7 คนนะคะ นักเรียนตอบเป็นเลขไทย เหลือนักเรียนในห้อง 7 คน ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับแสดงวิธีทำนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ ลูกโป่งสีแดง16ลูกโป่งสีแดง16ลูก สีฟ้า7ลูก ลูกโป่งสีแดงมากกว่าสีฟ้ากี่ลูก เราเจอคำว่ามากกว่านะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นลบนะคะนักเรียน 16 ลบ 7 เท่ากับสี่เหลี่ยม แสดงวิธีทำลูกโป่งสีแดง16ลูก ลูกโป่งสีฟ้า7ลูก เครื่องหมายลบนะคะ เราหาคำตอบนับ7ถึง16ค่ะนักเรียน นับ7ถึง16นะคะ คำตอบคือ9ลูกนะคะ ตอบเป็นเลขไทยลูกโป่งสีแดงมากกว่าสีฟ้า9ลูก ต่อไปเราไปดู ตัวอย่างสุดท้ายกันสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนตัวอย่างนี้ พ่อซื้อไก่ย่าง8ไม้ แม่ซื้อไก่ย่าง7ไม้ รวมเป็นไก่ย่างกี่ไม้ เราเจอคำว่ารวมนะคะ นักเรียนรวมประโยคสัญลักษณ์เป็นบวกนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์8บวก7เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ แสดงวิธีทำ พ่อซื้อไก่ย่าง8ไม้ แม่ซื้อไก่ย่าง7ไม้นะคะ8บวก7ได้เท่าไหร่คะนักเรียน8บวก7ได้15นะคะ รวมเป็นไก่ย่าง15ไม้ นักเรียนเขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ ตอบรวมเป็นไก่ย่าง15ไม้ เราดูตัวอย่างกันแล้วนะคะ นักเรียนต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียน แบบฝึกหัดนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ อย่าลืมนะคะ สังเกตส่วนที่โจทย์ถามให้ดีๆนะคะ นักเรียน ต่อไป แบบฝึกหัดมีกี่ข้อคะวันนี้ แบบฝึกหัดมี3ข้อนะคะ ทำลงในสมุดนะคะทำลงในสมุดนะคะ จากโจทย์คุณครูกำหนดให้3ข้อ ให้นักเรียนทำลงในสมุดโดยการแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ